สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้านขายกุหลาบนะคะ <coughs> ดูสิเนี่ย ออกจากบ้านบ่ายสามมาถึงสี่โมงเกือบครึ่งแล้วนะคะ ชื่อร้านเนี่ย ร้านเขาปิดห้าโมงนะคะ ไม่มีเวลาเลยเนี่ย เหลืออีกประมาณเกือบสี่สิบนาที กุหลาบอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ 花ひろばค่ะ ร้านขายกุหลาบ ต้นไม้ดอกไม้นะคะ เป็นร้านใหญ่มากค่ะ ปลูกเอง ตรงนู้นนะคะ ตรงที่มีหลังคานะเขาปลูกเอง โอ้ยต้องรีบเลือกแล้วค่ะ ไม่มีเวลา เดวิสค่ะ กิ่งพันธุ์กุหลาบนะคะ โอ้ยของเดวิดเพียบเลยค่ะ กำลังแตกตานะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อย นี่ค่ะ ราคานี้นะคะ กระถางเบอร์เก้าค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบ อืม อันนี้เป็นกระถางแบบไม่ใช่เป็นเรียกอะไร เหมือนถุงดำนะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ เนี่ย เป็นถุง คล้ายๆถุงขาวบ้านเรา อันนี้กุหลาบเลื้อยค่ะ ยาวประมาณสามเมตร เนี่ยค่ะ ถ้าเขียนแบบนี้ climbing rose เนี่ยนะคะ หมายถึงกุหลาบเลื้อยนะคะ ถ้าเขียนไว้แบบนี้ นะคะ โอ้ต้องรีบซื้อแล้วค่ะ ราคา อ๋อ นี่ค่ะ สองพันสองร้อยเยน ร้านนี้จะถูกหน่อยนะคะ เขาปลูกเองเต็มเลยค่ะ ตรงทุ่งนาตรงนั้น เขาปลูกเองนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ กุหลาบเลื้อย ถุงดำนะคะ นี่ถุงดำ ราคาก็เลยถูกหน่อย ราคาถูกซื้อเยอะได้ โอ้โห เพียบเลยนะคะ มาค่ะมา วันนี้ จัดเต็ม เสียดายไม่มีเวลา หนูจะไม่ถ่ายวิดีโอเยอะนะคะ <laughs> ไม่มีเวลาเขาปิดห้าโมง ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ กีดีกีดีมากเลยค่ะเนี่ย สี่โมงยี่สิบสองนาที หนูจะได้กี่ต้นเนี่ย อยากจะเตะสามีจัง นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ไม่รู้อะ ถ้าไม่พอใจพรุ่งนี้ให้พามาใหม่ ลีลาอยู่นั่นแหละกว่าจะออกจากบ้าน โมโห ชื่อร้าน花ひろばนะคะ นี่พวกเล็กๆเนี่ยวันนี้คงไม่ได้เลือกอะ ไม่มีเวลา อ่ะ เดี๋ยวหนูมาเลือกกุหลาบ จะเอากุหลาบเลื้อย อยากได้เอเดงโรสนะคะ เอเดงโรสมีไหม ไม่ลีลาเลยนะคะ เพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ย สองพันสองร้อย เยนประมาณ เท่าไหร่อ่ะ เป็นเงินไทยเนี่ย เกือบห้าร้อยหรือเปล่า เกือบห้าร้อย หรือเปล่า เวลาเลือกก็ดูที่มันมีแตกๆตามมาแล้วนะคะ แตกๆตามมา ถ้ามาช่วงเนี้ยเลือกก็จะดูง่ายค่ะ เนี่ย มันแตกตุ่มแตกตามมาแล้ว นี่ค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ เนี่ย เลื้อยทั้งนั้นเลยค่ะ เลื้อย นี่ก็เนี่ย climbing rose นะคะ เนี่ยที่เขียนไว้แบบนี้เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะเนี่ย สามเมตร อยากได้ Eden Rose กุหลาบเลื้อยสีขาว สีส้มนะคะ โอ้ ดูกิ่งสวยเลยเนี่ย กิ่งสวยแข็งแรงเลยนะคะ เพียบเลยค่ะ โอเค ขอเวลาเลือกก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีนะคะ โอ้ กิ่งสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย กิ่งสวยจริงๆ อันนี้ธรรมดานะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มค่ะ กุหลาบทรงพุ่มธรรมดานะคะ สีส้ม สีขาว จอห์น เอฟ เคนเนดี กุหลาบทรงพุ่มธรรมดา เนี่ย พวกนี้ทรงพุ่มนะคะ My My Garden ไคอินเดอะบลู อ้าว มาละ ราคาเท่าไหร่เอ่ย อันเนี้ยของเคเซนโรสนะคะ ราคาจะแพงขึ้น ถ้าเคเซนโรสนะคะ สามเซงหกแฮก โอเค งั้นเอานี่หนึ่งต้นแล้วกัน สีม่วงนะคะเนี่ย สีม่วง ไม่เลือกแล้วค่ะ ไม่มีเวลาให้เลือก มันเอาต้นนี้แล้วกัน หนึ่ง เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ตุ่มแดงๆมาละ รีบเลย <laughs> รีบ รีบจัด เหลือเวลาไม่เยอะนะเนี่ย ทำไงดี จริงๆเลย อันนี้แพงหน่อยนะคะ เนี่ย แพงหน่อย ไม่ มันไม่ราคาเดียวกันนะคะ มีหลายราคานะคะ นะ ถ้าเป็นเคเซนโรสเนี่ยจะแพงขึ้นมาหน่อย เดบารุค่ะ เดบารุโรซ่านะคะ แถวนี้ โรซ่าเดบารุ ซื้อทีไรตายทุกทีนายเอม่าเนี่ย โรซ่าค่ะ โรซ่า แล้วก็เดบารุนะคะ พวกข้างในก็เป็นผลไม้ หนูไม่มีเวลา หนูขอเลือกกุหลาบก่อนนะคะ ว่าเขาปิดห้าโมง โทษทีนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ จริงๆเนี่ย <laughs> รีบร้อน หงุดหงิด เนี่ย อยากถ่ายวิดีโอก็อยากถ่าย อยากซื้อก็อยากซื้อ เจอกันใหม่นะคะ ไปละ เจอแล้วค่ะที่ตามหา Eden Rose นะคะ นี่ค่ะ Eden Rose หรือ Pink Eden นะคะ เนี่ยกุหลาบเลื้อย ยาวประมาณสามเมตร มีอยู่สามต้นพอดีเลยค่ะ เอาดี นี่ Eden Rose นะคะ ราคา นี่ค่ะ กระถางเบอร์เก้า เป็นถุงดำนะคะ เจอแล้วที่ตามหานะคะ อยากได้ Pink Pink Eden นะคะ เนี่ย เจอแล้วค่ะ สามต้นนี้หาตั้งนาน อันนี้กุหลาบเลื้อยสีขาว ขาวครีมนะคะ เลือกได้หลายต้นแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเลือกอีกนะคะ ถูกใจเยอะมากเลยค่ะ นี่ ถูกใจถูกใจ นี่ ได้มา นี่ อันนี้รถหนูนะคะ สี่หกแปด สี่หกเจ็ด ตอนนี้เจ็ดต้นแล้วค่ะ นี่ของหนู เจ็ดต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาเอเดงโรสอีกต้นหนึ่งพอค่ะ โอเค ไอ้ตัวเล็กก็ร้องจัง เลนี่บลูค่ะ เพียบเลยค่ะตรงนี้ ราคาเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สามซิง สามพันหกร้อยเยน เลนี่บลูของสวนเคเซนโรสนะคะ เนี่ย มีเยอะเลยค่ะ เนี่ย เลนี่บลู แตกตาดีงามค่ะ นี่แสดงว่ารากกำลังวิ่งกำลังเดิน บลูมูนสโตนนะคะ ตรงนั้น มีเยอะค่ะ เดวิดออสติน หนูไม่ได้เลือกเลยนะคะ ไม่ได้เลือกเลย ราคาแพงขึ้นนะคะ เดวิสไม่ได้เอาเลยค่ะ เดวิสเนี่ย เดวิสยังไม่ได้เอาเลย เดวิสเนี่ย ขอเอากุหลาบเลื้อยก่อนค่ะ เกี่ยว ไม่อยากให้เดิน หรือต้องการกลับบ้านด้วย เกี่ยวเสื้อ <laughs> กุหลาบเกี่ยวอยากกลับบ้านด้วยไง กระชากไว้เชีย ไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยพอ นี่ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ของหนูนะคะ แปดต้นค่ะ